ทานซูชิอร่อยอร่อยค่ะ มีหลากหลายหน้าเลยนะคะ คำโตโตจ้า เปลี่ยนบรรยากาศการทานซูชินะคะ ชมวิวสวยๆค่ะทุกคนจ้า วิวข้างหลังนะคะ เปลี่ยนสถานที่ทานซูชินะคะทุกคนจ๋า เปลี่ยนมุมนะคะ เปลี่ยนสถานที่ทานข้าวนะคะ แต่นะคะ หน้าที่ของครีเอเตอร์นะคะ เราก็ยังต้องพึงส่งงานนะคะทุกคนจ๋า วันนี้ทำหน้าที่แม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เกินร้อยนะคะ วิวสวยๆ มุมสวยๆนี้นะคะ เป็นมุมที่ไม่ได้อยากมาเลยนะคะ ทุกคนจ๋า อยากทานอยู่ที่บ้านนะคะ อยากทานอยู่ที่อื่นมากกว่านะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็มาดูแลลูกสาวนะคะ แต่เราก็ยังจะต้องทำงานส่งนะคะ ทานซูชิกันจ้า มีหลากหลายคำหลากหลายหน้าเลยนะคะ มีหน้าหอยนะคะ ทุกคนจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหอย ตรงนี้ก็จะเป็นหมูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนทูน่านะคะ ก็เลือกมาแบบไม่ซ้ำนะคะ ทุกคนจ๋า ทำไมถึงทานซูชิคะ ที่นี่นะคะ ซูชิคือตอบโจทย์นะคะ กล่องหนึ่งนี้นะคะ มีอยู่ ห้าหก ชิ้นนะคะ แต่ว่าเราทานเพียงแค่สองชิ้น สามชิ้นนะคะ ก็อยู่ท้องแล้ว เพราะว่าซูชิของเราก็จะเป็นข้าวญี่ปุ่นดีๆนี่เองนะคะ ทุกคนจ๋า ทานไปก็คืออร่อย อิ่มอร่อยอยู่ท้องนะคะ แล้วก็เหมาะที่จะพกไปทาน ที่ที่แบบเราหาทานยากนะคะ <laughs> เหมือนอย่างวันนี้นะคะ ก็มาส่งกำลังใจมาเฝ้าลูกสาวนะคะ เราก็มีซูชิติดมาทานนะคะ ก็เป็นเมนูที่ทานอร่อยอยู่ท้อง เดี๋ยวเรามาทานกันเลยค่ะ กับบรรยากาศ มุมสูง วิวสวยๆนะคะ creator นะคะ หน้าที่แม่ร้อยเกินร้อยนะคะ แต่เราก็ยังต้องมาทำหน้าที่ creator นะคะ ทุกคนจ๋า คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมเนาะ ก็เป็นคลิปที่ ทำแบบเพลียๆทานแบบเหนื่อยๆนะคะ เนื่องจากเมื่อคืนนี้นอนน้อยนะคะ น้องตัวร้อนนะคะ มีไข้ขึ้นสูงตลอดทั้งคืนก็ ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ แม่ก็ส่งกำลังใจให้ตัวเอง ส่งกำลังใจให้ลูกสาวนะคะ ให้หายไวๆนะคะ แม่ก็ไม่อยากมาทานข้าวนอกบ้านในบรรยากาศแบบนี้นะคะ แม่ขอทานข้าวในบ้านที่บรรยากาศมีแต่เสียงหัวเราะรอยยิ้มของลูกสาวดีกว่าค่ะ ส่งความสุขด้วย ซูชิคำนี้จ้า ไปแล้วค่ะ